สวัสดีครับฟลุกณัฐศิริพงษ์ธรครับ
สวัสดีครับยูโดทันทัศน์ธานินพิรมครับ <laughs>
อยากเห็น trailer แล้ว
เอออยากเห็น trailer เราเห็น trailer อยู่แต่ pilot ก็สนุกนะหมายถึงว่าเราเราจะทำให้รู้ว่ามัน
ใช่ครับ
mood and tone ของซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นแบบไหนนะครับ
เป็นยังไง แต่ว่าตัว pilot อะมันจะไม่ได้ตัดมาจากเอ่อเขาเรียกว่าฟุตจริงที่เราถ่ายกันจริงๆ
ตัวจริง อ่าใช่
ที่มันออกออกในซีรีส์ใช่ครับ
ครับใช่อันต้องรอ trailer เนาะ trailer จะเป็นตัวจริง
ใช่ นี่แหละถึงอยากดูตัว trailer เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ก็อีกไม่นานเกินรอครับ
ครับ
น่าจะประมาณสามปี
<laughs>
ห้าแสนวิวตอนนี้กำลังรอกิจกรรมจากจากผู้จัดอยู่ฮะ
ใช่ เพราะว่าเราก็คุยกันอยู่แล้วว่าจะแจกอะไรดี
<laughs> ก็ก็คือห้าแสนก็รู้สึกดีใจเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ
กระแสจะตอบรับดีขนาดนี้
ดีขนาดนี้ใช่ครับผม
ครับ เพราะว่า
เอาดิก็ผมให้คุณพูดวันนี้ผมให้คุณพูด
<laughs> สะกิดกันแล้ว พอวันนี้เขาบอกว่าเขาจะพูดน้อยได้สะกิดใหญ่เลยอะ ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่คิดว่ากระแสตอบรับจะออกมาดีแบบนี้ แล้วก็คนรอติดตามซีรีส์เหมือนกับแบบคนก็ตื่นเต้นนะที่จะได้รอดูซีรีส์ที่มันเป็นแนวแบบ
อืม ใช่ใช่
comedy feel good แบบนี้
ไม่ ไม่ใช่แค่คนดูตื่นเต้นจริงๆเราเราก็ตื่นเต้นเราก็อยากรู้ว่าที่ที่เราถ่ายไปผลงานที่เราทำไปอ่ะมันออกมาแล้วจะแบบ
เราก็ตื่นเต้นครับ ใช่ใช่ เป็นยังไงใช่ไหม
เป็นยังไงจะดีแล้วก็แบบว่าจะผู้เอ่อคนดูจะชอบไหมแล้วแบบเราจะชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผม
แต่ก็หวังว่าคือจากที่เราถ่ายก็รู้สึกว่ามันน่าจะออกมาดีมากๆครับ
อืม
กดดันปะวะ
ไม่ไม่กดดันหรอกเราก็เราเราก็คาดหวังอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
เราคาดหวังคาดหวังว่ามันจะดีฮะก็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 อยากจะให้
ครับ ให้
ให้มันดี
ให้มันดี
เออ
ซีนที่ยากที่สุดน่าจะเป็นซีนซีนซีนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะไคลแม็กซ์หรอก็ไม่ใช่ซีนที่เหมือนกับเราคุยกันซีนนั้นที่ reshoot ด้วยอ่ะ
อ๋อ
จำได้ปะ
จำได้ครับ
ที่เรา
ครับ
สามคนปะ
ครับ มันเป็นซีนเขาเรียกว่าเป็นซีนเฉลยดีกว่า
เออมันเป็นชิ้นเออซีนเฉลย
มันเป็นซีนเฉลย ซีนเฉลยบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญต่อเรื่องนี้มากๆ
ใช่
แล้วมันมีทั้งด้วยด้วยด้วยบทมันก็ยาก
ใช่
ด้วยการถ่ายทำมันก็ยาก
อืม
แล้วก็มันเป็นซีนเขาเรียกว่าถ้าเป็นแบบในการถ่ายซีรีส์ถ่ายละครเรียกว่าเป็นซีนแบบซีนแบบซีน A ซีนแบบซีนยากอะไรอย่างเงี้ยของนักแสดงของผู้กำกับของของหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็
ใช่ ใช่ครับ
ก็ยากจริงซีนนั้นเพราะว่าเรามีการ
ยาก
reshoot รอบหนึ่ง
แล้วก็ด้วยทั้งอารมณ์ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมี reshoot reshoot ด้วยสถานที่ไม่ได้ภาพมันไม่ได้รอบแรกอะไรเงี้ยครับพอรอบสองแล้วด้วยความที่เราก็ต้องแบบแข่งกับแสงอีกเวลาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เวลา ใช่เราถ่ายเป็นเอา outdoor
ใช่
ซึ่งเราถ่ายช่วงแบบช่วงเย็นๆเนาะมันก็จะแบบว่าถ้ามันยิ่งช้าเนี่ยมันก็จะยิ่งมืดแล้วแสงมันจะแบบไม่
ครับ
continue อะไรเงี้ยครับก็
ยากทางเทคนิคยากทาง
ทุกทุกอย่างเลยนั้นอันนั้นเหนื่อยมากซีนนั้นเหนื่อยมากครับ
การแสดงเลยใช่ ใช่ใช่ อ่ะของพี่ยูอ่ะ
ของผมก็จะเป็นซีน <laughs> ก็พูดทุกอันทุกทุกรอบคือซีนที่เป็นเกี่ยวกับหมอ
อ๋อ
ในในตอนแรกอะไรเงี้ยที่แบบมันเป็นการแบบลงมือ ทำหัตถการจริงๆแบบมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็มีบางอย่างที่มันแทรกเข้ามาอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราไม่อยากพูดให้ไปดูในในซีรีส์เอาดีกว่า
อืม ครับ
ซึ่งเอาจริงแค่แบบ part ของ เอ่อหัตถการในการทางการแพทย์เนี่ยมันก็ยากมากๆแล้วแต่เราต้องแบบไป concentrate เรื่องของบทเรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในนั้นอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้รู้สึกว่า ซีนเนี้ยมัน ยากสำหรับผมผมกดดันในซีนการแพทย์มากๆอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ คือเอาจริงๆคือผมอะ อย่างที่เคยบอกไปว่าคือผมเป็นคนที่อยู่ใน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 ละครฝั่งละครมากกว่าในฝั่งของช่องสามมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็จะไม่ค่อยได้รู้จักกับ นักแสดงที่เป็น ซีรีส์วายขนาดนั้นก็
วาย
ก็ต้องยอมรับแต่แรกว่าจริงๆก็คือก็ก็ไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวไม่ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นไม่ได้ตาม
ครับ
ไม่เคยเห็นผลงานแต่คือพอได้รู้จัก
ไม่เคยเห็นอืม
พอได้ว่ารู้ว่าต้องทำงานเราก็ไปศึกษาไปดูน้องอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบว่า น้องเป็นคนยังไงเล่นอะไรมาบ้างแล้วก็เห็นใน part ที่
ทำไมอะ
ที่เขาน้องเขาไปเล่นช่องสามอะไรเงี้ย
<laughs> เออเอาแค่นั้นแหละ
น่ารักดีน่ารักดี
เออครับผม
น่ารักดีครับก็ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องครับ
ครับ ก็ส่วนฟลุกนะครับก็
ก็คือแม่ดู
ใช่คือเราอะเติบโตมากับละครช่องสามอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นละครแบบทุกเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะ รู้จักหน้าตาเขาอยู่แล้วว่าว่าเขาเป็นใครเป็นนักแสดงจากของช่องสามอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะรู้ว่าเอ้ยเขาเคยผ่านผลงานอะไรแบบบาบามาบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสมา
อืม เออ อืม ร่วมงานกันเอาจริงคือผมผมไม่คิดเลยนะเพราะว่าผมอาจจะได้ร่วมงานกับกับคนที่แบบเอาไงคือแบบซีรีส์วายจากแบบเด็กนอกช่องอะไรเงี้ยก็โอกาสน้อยอ่ะเด็กช่องสามมันจะไม่ค่อยได้เจอใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ร่วมงานกันจริงๆใช่ เออ ใช่ หนึ่งในร้อย
<laughs>
อันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับเขาครับผม
ครับ <laughs>
ครับ อุ้ยแรกแรกแรกอ่ะฟลุกแบบเก่งมากเลยอ่ะฟลุกทำตัวเรียบร้อยมากก็คิดว่าแบบเขาน่าจะเป็นคนแบบสุภาพ นิ่งๆแบบแบบดุดุอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ดูโตๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ คือด้วยลุคเรานะสมมติเรามาเจอกันครั้งแรกตอนที่แบบเวิร์กช็อปครั้งแรกเนี่ยก็จะมีความด้วยความที่แบบสมมติเราไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวมาก่อนเนี่ยมันก็จะมีเหมือนมีเขาเรียกอะไรนะมันจะมีแบบมีมาดของแต่ละคนนึกออกไหม
ครับ อืม อืม
มันจะแบบว่าไม่ได้แบบโชว์ตัวตนออกมาขนาดนั้น ก็คือเหมือนต่างคนก็คือต่างแบบ ดูเชิง
เออดูเชิงอะวันแรกดูเชิงอยู่
ดูเชิงกันก่อนว่าเป็นยังไง แล้วพอถ้าหลังจากถ่าย pilot เสร็จเท่านั้นแหละ <laughs> ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะก็คือเราก็รู้สึกว่า คือน้องเรามองจากในโซเชียลในจากอะไรผลงานของเขาเรารู้สึกว่าน้องก็เป็นคนน่ารักเป็นคนระดับหนึ่งแต่ไม่คิดว่าจะ น่ารักขนาดนี้แล้วก็ดื้อซนขนาดนี้
<laughs> ก็
<laughs> ครับดีดีดีสนุกดีสนุกดี
ดีใช่ไหม
เออ เผากันเอง มีไหม
มันแทบจะไม่มีเพราะว่าอย่างอย่างพี่ยูมันแทบจะไม่มีอะไรแบบให้เผาเพราะว่าคือทุกคนก็จะเห็นมาแล้วว่าเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยอยู่กองคือเขาก็จะเป็นคนแบบเนี้ยคือแรกๆอ่ะ
ไม่ค่อยมี ต้องเผา เออ เออ กินตลอด
ภาพนิ่งอ่ะฟุกจะคิดว่าแบบเขาดูหล่อดูเท่ดู keep cool มากตอนแรกคิดว่าเขาแบบจะต้องแบบ keep cool เก๊กหล่อเก๊กเท่อะไรเงี้ย
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ผมมองทางโน้นคือพี่โดนนั่งยิ้มอยู่นะนั่งหัวเราะอยู่
นะ อะไร แต่จริงๆคือแบบเขาเขาเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเขาเขาก็ออกแนวทางรั่วมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งมันดีครับมันใครใครคุยด้วยแล้วมันแบบเออสนุกดีอะไรเงี้ย
อ่าโอเค อืม ครับ ไม่เอาฮะเดี๋ยวผมจะไม่มีเรื่องต่อไป <laughs> แค่นี้ก็เผามาเยอะแล้วฮะ น่ารักทุกคนในกองน่ารักครับคือ
ใช่
คือพี่กี่อาจจะดุบ้างไปบางโอกาสอาจจะดุกับผมอะไรเงี้ย
เอ้ยเขาได้ยินเลยเหรอ
ไม่ไม่คิดเขาได้ยินมาแต่ก็คือเขาดุเพราะเขารักอะไรเงี้ยบาง่ทีเนาะอะไรเงี้ยอยากให้มันดีเขาแบบมีความตั้งใจสูงมากๆอะไรเงี้ยทั้งแบบทั้งผู้จัดผู้กำกับทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า
ใช เขาอยากให้งานออกมาดี ครับ ใช่
เหมือนเป็นครอบครัวดีกว่าแบบเป็นกันเองแล้วก็แบบว่าเราเราเรามากองแล้วเรารู้สึกว่าเราสนุกอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
เราไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ฮะก็ส่งรับส่งก็เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
<laughs> เราไม่พูดอะไรถึงผู้จัดหน่อยเหรอ
เหมือนที่พี่เหมือน
เขาเขายืนเขานั่งยืนฟังอยู่
เหมือนที่พี่ยูบอกพี่กี่คือเขาก็เป็นคนที่แบบทุ่มเท คือเขาก็แบบตั้งใจแล้วคือเขาอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีทุกวันเวลาออกกองนะเขาจะต้องแบบเตรียมไหว้อะไรเพราะว่าแบบ
เออ
เขาเตรียมแล้วนะเขามาถึงกองก่อนทุกคนเลยนะ
เออเขามาถึงแบบอืม
มีวันหนึ่งที่เขามาแบบมาสายเขาแบบ ตื่นเต้นเขาลุ้นมากเลยคือแบบเออเขาก็แบบ
เออ
เป๊ะหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยครับคือเขาทำทุกอย่างในกองเป็นเป็นเป็นทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่ คือเหมือนเหมือนไม่ใช่ผู้จัดนะฮะ
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆตอนนี้ฮะ
ใช่
งงมาก
ใช่ เออเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นว่าซีรีส์วายเยอะก็จริงจริงครับแล้วก็ส่วนมากถามว่าเดี๋ยวนี้ซีรีส์วายมันค่อนข้างที่จะพยายามแบบฉีกเป็นแนวที่มันมีความแบบหลากหลายมากขึ้นซึ่งเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันแบบ
ครับ
มันมันมันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆด้วยด้วยความที่แนวซีรีส์ด้วยความที่เป็น comedy แล้วก็เป็นแนวแฟนตาซีที่เป็นเทวดากับคุณหมอด้วยอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยเห็นแนวนี้
อืม เท่าไหร่
เท่าไหร่ใช่ก็รู้สึกว่ามันมีความแปลกใหม่แล้วอยากให้ทุกคนรอติดตามดู
ใช่ใช่ คือต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องของเราอ่ะคือมันไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า ขายขายไม่ได้ขายจี้เออไม่ได้ขายขายความวายขนาดนั้น
หาความวายขนาดนั้นนะ
เราเป็นแบบ feel น่ารักใสๆกุ๊กกิ๊กแล้วก็มีความแบบอย่างที่น้องบอกคือมีความ comedy มีแฟนตาซีมีความที่แบบอ่ะมี
อืม comedy ครับ
part จริงจังคือแบบ part ของ แพทย์หัตถการอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีความจริงจัง
การแพ้
แต่ก็โดยโดย mood and tone ของของซีรีส์ของเราคือมันเป็นโทนแบบสดใสดีกว่าใช้คำว่าสดใสแล้วก็ก็
ครับ
ไม่ได้เครียดขนาดนั้นเอ้ยอาจจะมีบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับหนักขนาดแบบว่าย่อยยากหรืออะไรอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็นซีรีส์ที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ก็นั่นแหละครับก็ก็
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วน่าจะสนุกแล้วก็น่าติดตาม
ครับ
เรื่องหนึ่งแล้วกัน
ใช่อยากให้ทุกคนเราติดตาม
ที่ ที่อาจจะไม่ได้เห็นในซีรีส์วายเรื่องอื่นๆครับ
ครับ
ฝากผลงานของเราสองคนนะฮะคือ
ครับ
Make a Wish ภารกิจนายเทวดานะฮะ
Make a Wish
ที่จะ on air เร็วๆนี้แต่ทางช่องทางเนี่ย ขออุบไว้ก่อนให้ทางวากะเป็นคนบอกนะครับผมแล้วก็วันเวลาอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวรอติดตาม
ใช่ครับ
เร็วๆนี้เขาบอกแน่นอนฮะรอ trailer ด้วย
ครับ ใช่
trailer ถ้า trailer ออกน่าจะ
น่าจะบอกใช่
บอกช่องทางและบอกวันที่ on แล้วล่ะครับ ก็ไม่น่านานเกินรอ
ครับผม ครับ
นะฮะก็แล้วก็ ฝาก <laughs> ละครทางช่องสามที่จะ on <laughs> ช่วงนี้ on อยู่ฮะก็คือ
ครับ หลายเรื่องเลย
เอ่อเรื่องสองเรื่อง
เอ้ย
มีเพราะรักนะฮะกับป่าทางเสือนะครับผม
ตัดออกตัดออก
แล้วก็อุบัติรักเกาะสวรรค์ก็น่าจะ กลางปี
ครับ
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องฝากติดตามด้วยครับ
ครับ ครับผมก็เหมือนกันครับฝากติดตาม Make a Wish ภารกิจในเทวดาครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่เอ่อบอกว่ามันมีความ ความแตกต่างจากเรื่องอื่นๆด้วยอยากให้ทุกคนลองมาติดตามเพราะว่ามันมันมันด้วยความเป็นแนวแนว comedy อยากให้ทุกคนได้เสพอะไรที่มันแบบสดใสสดใสเบาสมองกันบ้างอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตาม
ครับ
Make a Wish ภารกิจในเทวดาด้วยส่วนผลงานอื่นๆของฟลุ๊คก็ฝากติดตามด้วยครับ
ก็ฝากฝากตัวผมไว้ในในสังคม ซีรีส์วายนะฮะเพราะถือว่าเป็นน้องใหม่อยู่
ครับ
<laughs> ก็ฝากด้วยแล้วก็เล่นเล่นกับคู่กับน้องฟลุกด้วยก็ก็ก็จะเป็นเคมีใหม่ๆ ที่อยากให้ฝากติดตามกัน
ครับฝากด้วยครับ
ครับ
นอกจากบทสัมภาษณ์น่ารักน่ารักของทั้งคู่แล้ว เราก็มีเกมเล็กๆ น้อยๆ ให้ทั้งคู่มาเล่นกัน กติกาจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลย กติกา ทั้งคู่ต้องผลัดกันตอบอะไรก็ได้ในหมวดหมู่ที่กำหนด โดยจะเล่นกันทั้งหมด สาม รอบ ถ้าตอบซ้ำต้องเปลี่ยนคำตอบ ใครตอบไม่ทันภายใน สาม วินาที จะเป็นผู้แพ้ในรอบนั้นๆ โดยผู้ชนะในแต่ละรอบจะได้ หนึ่ง คะแนน ครบจบ สาม รอบ ใครมีคะแนนน้อยกว่าจะเป็นผู้แพ้และโดนทำโทษโดยผู้ชนะ
ใครเริ่มก่อน
คุณไง
โอเค พร้อมไหม
เออพร้อม
หมอ
คนไข้
พยาบาล
เตียง
ห้องผ่าตัด
เครื่องเอ็กซเรย์
ปลอดวัดไข้
เข็มฉีดยา
เอ่อยาพารา
ยาแก้อักเสบ
ยาแก้ปวด
ยาแก้เจ็บคอ
ยาน้ำ
ไปอย่างอื่นบ้างไหมคนไข้เอ้ยเอ้ย
ก็ยังคิดไม่ออกหนึ่งสอง
เออพุบ อ่าจะจะประวัติประวัติคนไข้
ห้องผู้ป่วย
หนึ่งสอง
กระดาษติดชื่อผู้ป่วย
เตียงผู้ป่วย
ไปแล้วไงบอกเตียงไงตอนแรกอ่ะ
เตียงอะไรเตียงเตียงเตียงผ่าตัดไม่ใช่เหรอ
ก็เตียง อ๋อเตียงบอกเตียงเฉยๆอันอันแรกเลยพี่บอกเตียง
เมื่อกี้อยู่บอกว่าอะไรฮะ จริงเหรอ
หนึ่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนได้อยู่เหรอ
อะไรนี่
สอง
เปลี่ยนดิเปลี่ยนดิ
สาม
ไปแล้ว พี่อุตส่าห์ดึงเวลา
พี่อยู่บอก เริ่มนะ สายสิญจน์
หิน
ดอกไม้
คาถา
ข้อมือสร้อยข้อมือ
บทสวด
สร้อยคอ
พระอาจารย์
พระพิฆเนศ
วัด
พระแม่กาลี
พระตรีมุรติ
พระพุทธรูป
พระเวสสุวรรณ
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองเฮ้ยจริงเหรอ เล่งเนยยี่ หนึ่งสอง
วัดหัวลำโพง
วัดหัวลำโพงวัดอ๋ออ๋ออ๋อโลงศพ
ไข่ต้ม
ดอกไม้
ธูป
เทียน
ดอกไม้ซ้
ดอกไม้ซ้ำ
ใครพูดดอกไม้
ำน้อง
ไม่รู้จำไม่ได้แต่ซ้ำแต่ซ้ำ
หนึ่ง
สองแล้วสามแล้ว
คนที่ไปมู อ้าวได้ดิถูกได้ดิคนที่ไปมูไง
ได้อยู่เหรอ ลืมไปแล้วพูดอะไรไปสักพักแล้วแหละ กระถางธูป
กระถางธูปทรายในธูปในกระถางธูป
ใบอนุโมทนาบุญ
เงินเงินเงินทำบุญ
ตู้ทำบุญ
หนึ่ง
วอลเปเปอร์รูป มู
หนึ่ง
งานวิจิตรศิลป์
สอง
บนผนัง
สีมงคล
หนึ่ง
คุด
คุดคุดไปยัง
ยัง
ยังยังค่ะ หนึ่ง สองสาม
คือหลังๆรู้สึกว่ามันเริ่มมั่วยังไงก็ไม่รู้
ไม่หลังๆมันเริ่มเข้าหมวดวัดไหม
ก็สายมูแล้วก็ตัวใหญ่เราไปวัดกันทำไมไม่บอกดูดวงวะ
ได้เหรอได้เหรอก็ได้เออก็ได้หมอดูอะไรเงี้ยเนาะ
เออ หมอดูเออ
เออมูเราก็ไปอะไรกันพระพระพิฆเนศ พระพิฆเนศวัดพระเวสสุวรรณ
พี่กันเน พระเวสสุวรรณ งงมาก
ลึกไปเรื่อยๆ เริ่มก่อนที่อยู่แพ้เมื่อกี้
พี่เริ่มก่อนเหรอ
เทวดาหรือฮีโร่ใช่ไหมครับ
พระอินทร์
นางฟ้า
พระอิศวร เดี๋ยวไล่เลย
ได้แค่นั้นแหละ เออซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนเหรอ
ไปฮีโร่แล้ว
อ๋อเหรอแบทแมน
โอ้ยเอาเทวดาให้จบก่อนสิ
ไม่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 
เออ Wonder Woman
Wonder Woman เหรอ Iron Man
The Hulk
The Hulk Doctor Strange
อะไรนะ
หนึ่ง
เออเออมันได้ปะ
วันด้าวันด้าเป็นฮีโร่ปะ
เป็น
หรือเป็นหรือเป็น villain
เป็นฮีโร่
เป็นฮีโร่โอเคเป็นฮีโร่เป็นฮีโร่เป็นฮีโร่
เรียนต่อค่ะ
ไอ้สไปเดอร์แมนครับ
เออ
หนึ่ง
เทียบก็ได้นะนึกไม่ออกก็เทียบก็ได้นะ
อะไรอะทอทอทอ
มีโลกิ
โลกิเป็น
เป็นเทพ
ไม่ใช่
ได้
โลกิโลกิเป็นเทพ
เออ
โลกิเป็นเทพ
โอเคแล้วอะไรอีกอะเรือต่อ
สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้าอีกอันหนึ่ง
ใคร
อันหนึ่งเทพกรีกอะเทพกรีกอะ
ซุดเหรอ
เออสุด
ได้เหรอ
ได้อาทีน่า
ฮีโร่ก็ได้
เร็ว
หนึ่ง
ฮีโร่อะไรอีกอะ
เร็วที่แอนท์แมน
เออ The Flash
The Flash Ant-Man ครับ
หนึ่ง
เร็วดิ
อะไรอะ Daredevil
Daredevil เอาคอแบนเร็วเร็ว
ให้พี่อยู่เล่นคนเดียว ให้เขาพูด
เร็ว
ให้เขาพูดคนเดียวอะไรอีกอะอะไรไม่พระพิฆเนศไปแล้ว
อย่างนั้นอันหมวดเก่า
เอาเหรอพระพิฆเนศ พระพิฆเนศ
พระเวสสุวรรณ
เหมือนมีอะไรกับเขาไม่สุวรรณตลอด
เดี๋ยวดิ
เอาสิวะ
ปฏิมาไปแล้วพี่แกอันแรกเลย
อ๋อเหรอ
อ๋ออ๋อยังเออ
อะไร
พระพรหม
ให้กาลีได้ไหม
มันไม่กะลีเป็นเทพป่ะ
เป็น
เป็นเทพปางหนึ่งของ
เหรอ
หนึ่งสอง
เอาซูเปอร์ฮีโร่
สอง
โอเคฮะตามนี้
ตามนั้นเลยพี่อยู่แพ้
คือคืออยากรู้ว่า
โอเคฝั่งฝั่งไหนแพ้นะคะ
ผมแพ้ครับ
ค่ะ
ให้น้องฟุกคิดบทลงโทษค่ะ
เอ้ามีบทลงโทษเดี๋ยวไม่บอกผมผมจะได้ผมจะได้ไม่แกล้งแพ้สองอัน ผมจะได้ไม่แกล้งแพ้ทั้งสองอัน
เอาอะไรง่ายๆแล้วกัน อะไรดี อยากทำอะไร ให้ act ท่าสามท่าน่ารักแล้วก็เซ็กซี่แล้วกัน
ตลก ตลกไหมครับตลก
อ่ะตลกอ่ะหล่อน่ารักแล้วก็ตลกตลกกันตลกกันตลกกัน
ก่อนนะคะหนึ่งสองสาม
แล้วอะไรต่อนะ
น่ารักอืมคิมิโนโตะ
โอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปของเรานะครับผม
ก็ฝากติดตามซีรีส์ Make a Wish ภารกิจในเทวดาด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ Zoonzone ด้วยนะครับที่มาสัมภาษณ์พวกเราในวันนี้นะฮะก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย
เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ